Give me a sec.
Good?
Yeah, just give me a sec.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังเรื่อง Storm Drain หนึ่งในหนังรวมเรื่องสั้นชุดเทปลับเขย่าอเวจี ในปี 2021 กับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำใต้ดินของเมืองเวสเทอร์วิลล์ชายประหลาดที่ชาวเมืองต่างหวาดกลัวและขนานนามให้ว่ามนุษย์หนู ก่อนที่สำนักข่าวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ หวังสร้างเรตติ้งให้พุ่งกระฉูดโดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบมันเลวร้ายเกินกว่าที่ใครจะหยั่งถึง เปิดเรื่องมาที่นักข่าวสองคนนั่งบรรยายถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ผู้คนทั่วทั้งเมืองเวสเทอร์วิลล์หวาดกลัว มีข่าวลือว่าชาวบ้านละแวกนั้น พบเจอบุคคลลึกลับโดยขนานนามว่ามนุษย์หนู มักส่งเสียงประหลาดออกมาจากท่อระบายน้ำเป็นประจำ นักข่าวภาคสนามฮอลลีและตากล้องส่วนตัวนามว่าเจฟจึงลงพื้นที่ไปถ่ายทำเรื่องราวปริศนาของตำนานท้องถิ่น โดยเริ่มจากการสัมภาษณ์ชาวเมือง ลุงคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วผมออกไปเดินรับลมตอนกลางคืน และได้ยินเสียงแปลกๆเล็ดลอดมาจากรูท่อแววตาของมันจ้องมองมาที่ผมราวกับสัตว์ร้ายหิวกระหาย เมื่อทีมข่าวลองให้ลุงวาดภาพสเก็ตมันดูคล้ายกับหนูยักษ์ที่มีฟันเรียวแหลมเต็มปาก เล่นเอาผู้ชมทางบ้านอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกัน เมื่อไปสัมภาษณ์คู่รักคู่หนึ่ง พวกเขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องงมงาย มีแค่คนโง่เท่านั้นแหละที่หลงเชื่อเรื่องพันนี้ อาจเป็นคนไร้บ้านหรือนักโทษแหกคุกมาซ่อนตัว หรือใช้เป็นที่ซุกหัวนอนมากกว่า แตกต่างจากรัฐมนตรีของคริสตจักรท้องถิ่นที่ให้ความเห็นว่านี่อาจเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพื่อลงทัณฑ์คนบาปเมื่อทีมข่าวเดินทางไปยังจุดเริ่มต้นของอุโมงค์ระบายน้ำก็ได้พบกับชายในละแวกที่พกปืนติดตัวไปไหนมาไหนด้วยเสมอ ยามต้องเดินทางผ่านบริเวณนี้ เขาช่วยชี้เป้าว่าหากพวกคุณอยากเจอมันนักละกอ ลองเข้าไปในอุโมงค์นั่นดูสิ แม้ตอนแรกฮอลลี่จะไม่เต็มใจทว่ากลับถูกเจ้านายกดดันให้เข้าไปเก็บภาพข้างใน โดยชักจูงว่าเพื่อเรตติ้งของช่อง และไขข้อข้องใจของผู้คน เธอจะได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า ฮอลลี่จึงตัดสินใจตอบรับข้อเสนอที่ยากปฏิเสธ ชั่วอึดใจฮอลลี่และเจฟก็ยืนอยู่หน้าปากทางเข้าที่เส้นทางข้างในเต็มไปด้วยความมืดโดยมีชายที่แนะนำพวกเขาในตอนแรกยืนดูอยู่ห่างๆคล้ายกับเตือนให้รู้ว่า แม้แต่ตัวเองที่มีปืนอยู่เคียงข้างยังไม่กล้าแม้แต่ได้เฉียดเข้าใกล้เลยด้วยซ้ำก่อนเข้าไปฮอลลี่ได้บันทึกเทปอีกครั้งด้วยการบอกผู้ชมว่าขณะนี้เธออยู่ริมทะเลสาบเวสเทอร์วิลและกำลังจะเข้าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงช่วยเป็นกำลังใจให้เธอด้วยเมื่อพูดจบเสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากด้านในเป็นเวลาเดียวกับที่เจฟเห็นการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างจึงเร่งฝีเท้าเข้าไปตรวจสอบทันทีที่ไปถึงพวกเขาพบที่พักพิงของคนไร้บ้านซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่ามันคือที่นอนของมนุษย์และอาจมีเด็กอาศัยอยู่ด้วยก็เป็นได้เนื่องจากมีตุ๊กตาวางกองอยู่ตรงนี้ฮอลลี่โล่งใจที่ตำนานกล่าวขานเป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวงแท้จริงแล้วก็แค่ที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนจรจัดจากนั้นทั้งคู่จึงรวบรวมความกล้าเข้าไปเสาะหาความจริงแต่ยิ่งเดินเข้าไปลึกมากเท่าไหร่แสงสว่างจากภายนอกยิ่งส่องไม่ถึงมีเพียงแค่แสงอ่อนๆจากไฟฉายที่นำทางจนท้ายที่สุดก็ไปสาดกระทบกับร่างปริศนาที่เคลื่อนไหวในเงามืดเมื่อเดินตามเข้าไปก็พบอุปกรณ์หลากหลายชนิดกองรวมกันอยู่เมื่อแหวกดูก็พบดวงตาคู่หนึ่งมองสวนกลับมาเจฟตกใจจนล้มลงกับพื้นฮอลลี่จึงเข้าไปสอบถามว่าคุณเห็นอะไรเป็นจังหวะเดียวกับที่เงาดำเคลื่อนผ่านไปด้านหลังทั้งสองจึงแข่งใจเดินตามไปดูให้รู้แน่ชัดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่จนพบเข้ากับชายคนหนึ่งในสภาพปกคลุมไปด้วยเมือกสีดำทั่วเรือนร่างฮอลลี่กล่าวสวัสดีและพยายามสัมภาษณ์เขาบอกความต้องการว่าจะรบกวนถามเพียงแค่ไม่กี่ประโยคก็จะจากไปแล้วจนได้คำตอบว่าชายตรงหน้าชื่อบิลฮอลลี่เลยยิงคำถามต่อว่ามีใครอาศัยอยู่ที่นี่นอกเหนือจากคุณไหมบิลก็เลยบอกว่ารัสมาฮอลลี่ย้ำว่ารัสมาหมายถึงแรดแมนที่เป็นหนูใช่ไหมอีกฝ่ายไม่ได้ตอบอะไรแต่กลับคายของเหลวสีดำออกจากช่องปากทั้งคู่เห็นท่าไม่ดีจึงปลีกตัวออกมาวิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อออกจากสถานที่แห่งนี้เมื่อเจฟหันกลับไปดูเพื่อนสาวจึงรู้ว่าเธอหายตัวไปเจฟขานชื่ออยู่พักหนึ่งแต่ไม่มีเสียงตอบรับก่อนที่เขาจะถูกเล่นงานจากคนแปลกหน้าจนภาพบันทึกจากกล้องถูกตัดไปไม่นานนักเจฟและฮอลลี่ก็ได้สติก่อนพบว่าตัวเองถูกพันธนาการด้วยเชือกและถูกขังอยู่ในจุดหนึ่งภายในท่อระบายน้ำมันน่าอึดอัดก่อนตระหนักได้ทันทีว่ามีคนแปลกหน้าอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้มากกว่าหนึ่งคนพวกมันล้อมเธอไว้ไม่ให้หนีไปไหนหนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีของคริสตจักรที่ฮอนรี่สัมภาษณ์ในตอนแรกหญิงสาวเอาตัวรอดด้วยการบอกว่าได้ช่วยตีแผ่ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไร้บ้านในท่อน้ำแห่งนี้และมอบอิสรภาพแก่พวกเขาด้วยงบของรัฐบาลทว่าอีกฝ่ายปฏิเสธข้อเสนอผมไม่สนใจเรื่องพนันแต่อยากเป็นฝ่ายแสดงวิธีการของเราให้คุณได้เห็นมากกว่าและประกาศว่าระเบียบใหม่จะเริ่มขึ้นในไม่ช้า จากนั้นก็พาตัวเจฟไปคุกเข่าต่อหน้าสิ่งมีชีวิตลึกลับพร้อมกับการปรากฏตัวของสัตว์ครึ่งมนุษย์ครึ่งหนูที่ผู้คนร่ำลือรัฐมาสิ่งมีชีวิตที่ผู้คนในท่อระบายน้ำบูชาเปรียบเสมือนพระเจ้ารัฐมาอาเจียนเป็นของเหลวสีดำซึ่งรัฐมนตรีได้นำมันมาเทลงบนใบหน้าของเจฟสารหนืดที่มีสภาพเป็นกรดละลายเนื้อเยื่อของเขาจนท้ายที่สุดก็ขาดใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮอลลี่ที่เป็นเหยื่อรายต่อไปถูกพาตัวไปอยู่ต่อหน้ารัสมาเช่นกันรัฐมนตรีคริสตจักรพูดเสริมว่าเธออาจไม่รู้แต่เธอและเพื่อนควรภูมิใจที่ได้เป็นสักขีพยานในการเริ่มต้นของยุคใหม่ท่ามกลางเสียงคำรามของรัสมาที่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้กล้องวิดีโอของเจฟถูกนำมาบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือความพิโรธของพระเจ้าองค์ใหม่ ภาพตัดมาที่รายการข่าว Channel 6 News ผู้ประกาศข่าวชายรายงานว่าฮอลลี่มาเชียโนได้รับการช่วยเหลือหลังจากเธอหายตัวไปจากการลงพื้นที่ค้นหาความจริงในท่อระบายน้ำณเมืองเวสเทอร์วิลเพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตำนานมนุษย์หนูอย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าตอนนี้ช่างกล้องเจฟยังไม่ถูกค้นพบแต่อย่างไรก็ตามฮอลลี่ยังอยู่กับเราและเธอจะเป็นพยานปากสำคัญว่ามันเกิดอะไรขึ้นหญิงสาวพูดผ่านใบหน้ายิ้มแย้มราวกับหลงลืมเรื่องราวทั้งหมดขณะรายงานข่าวเธอบังเอิญพูดคำว่าแรดแมนเป็นรัสมาซึ่งทำให้ผู้ประกาศข่าวชายสับสนเนื่องจากไม่มีใครรู้ที่มาของชื่อนี้ทันใดนั้นฮอลลีอาเจียนของเหลวสีดำบนใบหน้าของชายหนุ่มกรดยังคงละลายได้อย่างทรงประสิทธิภาพเช่นเคยส่งผลให้เหยื่อเคราะห์ร้ายขาดใจตายอย่างทุกข์ทรมานขณะภายในห้องข่าวเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกฮอลลี่ยังคงอ่านข่าวต่อไปก่อนทิ้งท้ายด้วยประโยคเชิดชูรัฐมาจงเจริญแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Storm Drain หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าอย่าพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่อาจทำให้เกิดอันตรายหากแน่ใจแล้วว่าไม่มีผู้ติดตามในจำนวนที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานที่เปลี่ยวร้างที่เสี่ยงต่อการพบเจอคนติดยาหรือฆาตกรหลบหนีหากต้องไปด้วยนาทีจงนึกถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักมากกว่าผลตอบแทนของสถานประกอบการชื่อเสียงหรือความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานเพราะหากคำนึงถึงสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเป็นอันดับแรกมันจะไปคุ้มค่าอะไรหากลุกลามไปจนถึงขั้นสูญเสียชีวิต Storm Drain หนึ่งในหนังรวมเรื่องสั้นชุด VHS 94 เทปลับเขย่าอเวจี กำกับและเขียนบทโดยโคอี้โอคุโนะจากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอนชัดเดอร์ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง V/H/S94 หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV